ไปดูกันที่ความคืบหน้าของรถไฟฟ้ารางเบาค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้ทดสอบความสนใจของภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลงทุนรถไฟฟ้ารางเบาหรือว่า LRT สายสีเขียว โดยกำหนดจัดงาน Market Sounding ในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยออกประกาศเรื่องการทดสอบความสนใจของภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ Market Sounding โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมาสายสีเขียว ตลาดเซฟวัน ถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์โดยมีกำหนดจัดงาน Market Sounding ในวันที่ 31 สิงหาคมนี้สำหรับโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมาสายสีเขียวช่วงตลาดเซฟวัน ถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์จะเป็นระบบขนส่งมวลชนประเภทระบบรถรางไฟฟ้าเทรม มีลักษณะเป็นระบบรถไฟฟ้าที่วิ่งไปตามทางวิ่งหรือรางบนถนนระดับดิน มีระยะทาง 11.15 กิโลเมตร มีสถานีทั้งสิ้น 21 สถานีรูปแบบโครงการอยู่ในลักษณะเอกชนร่วมลงทุน หรือ PPP ระยะเวลา 30 ปี วงเงินรวมของโครงการอยู่ที่ 7,115.48 ล้านบาท แบ่งเป็นค่างานจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 1,180.21 ล้านบาท ค่างานก่อสร้างงานโยธา 2,254.70 ล้านบาท ค่างานระบบรถไฟฟ้า 2,260.36 ล้านบาทค่างานจัดหาขบวนรถไฟฟ้า 995.54 ล้านบาท ค่าจ้างที่ปรึกษาบริหารและควบคุมงานก่อสร้าง 176.59 ล้านบาท และ Provisional Sum 248.08 ล้านบาทค่ะ
ส่วนระยะเวลาการดำเนินการนะคะถ้าหากรวมตั้งแต่ขั้นตอนของการศึกษารายละเอียดความเหมาะสมออกแบบและจัดทำรายงาน EIA จนถึงช่วงเปิดให้บริการก็จะมีระยะเวลาดำเนินการรวม 6 ปี 5 เดือนค่ะแบ่งออกเป็นขั้นตอนที่1นะคะก็คือการศึกษารายละเอียดความเหมาะสมออกแบบจัดทำรายงาน EIA ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายน 2562 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 ค่ะ 2 ค่ะครม.เห็นชอบรูปแบบการลงทุนอันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี 2563 ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม 2564 3 ค่ะทำการคัดเลือกเอกชนนะคะจะเริ่มคัดเลือกตั้งแต่กรกฎาคม 2564 จนถึงกรกฎาคม 2565 4 ค่ะสำรวจจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินในช่วงเดือนมีนาคม 2565 จนถึงเมษายน 2568 5 เริ่มงานก่อสร้างในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 และ 6 เปิดให้บริการคาดว่าจะเปิดในเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยคาดว่าจะมีปริมาณผู้โดยสารเริ่มต้นที่ 9,000 920 คนต่อเที่ยวต่อวัน และจะจัดเก็บค่าโดยสารที่ 11 บาทถึง 21 บาทต่อคนต่อเที่ยวค่ะ
โดยแนวเส้นทางนะคะจะเริ่มต้นที่ตลาดเซฟวันถนนมิตรภาพ ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชสีมา โดยออกแบบโครงสร้างเป็นทางวิ่งระดับดิน วิ่งไปตามแนวถนนมิตรภาพ ผ่านแยกปักธงชัย แล้วเบี่ยงขวาตามทางรถไฟ มุ่งหน้าตามถนนสืบสิริซอย 6 เลี้ยวซ้ายผ่านทางรถไฟไปตามแนวถนนสืบสิริจากนั้นเลี้ยวขวาตรงบริเวณวัดใหม่อัมพวันไปตามแนวถนนมุขมนตรี ผ่านสวนภูมิรักษ์และตลาด 100 ปี โรงเรียนมารีวิทยา สถานีรถไฟนครราชสีมา 5 แยกหัวรถไฟค่ะ
ส่วนบริเวณนี้นะคะจะมีแนวเส้นทางแยกเป็น 2 เส้นทางค่ะ ก็คือเส้นทางขาไปตามถนนโพกลางไปจนถึงบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปตามถนนราชดำเนินฝั่งคูเมือง ไปจนถึงแยกอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี บริเวณถนนราชดำเนินตัดกับทางหลวงหมายเลข 224 แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข 224 ผ่าน 4 โรงเรียนหลักค่ะ แล้วก็คือโรงเรียนเมืองนครราชสีมา วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา โรงเรียนสุรนารีวิทยา และก็วัดสามัคคี หลังจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายที่บริเวณแยกประปาทางหลวงหมายเลข 224 ตัดกับทางหลวงหมายเลข 205 มุ่งหน้าไปตามถนนสุรนารายณ์ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ บ้านนารีสวัสดิ์ซึ่งอยู่ในเขตท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ